ซอยลูกซอยหลานเด้อตลอดกูดำเอ้ยตลอด มากับมานิมิตให้ เขียนให้เลยตัวแดงจึงคืนหูเมียขึ้นมาย่านจำบ่ได้ก็ดูกว่าเขียนไปเลยนี่ มันคือเขากับความฝันเขากับตัวนี่เร่เรียกัน ฝันน่ะ
มันบ่ปู
มันสิหาได้สารบัญ
หกโตเลยบ่ปู่
หกตัว
ครับกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปชลบุรี ไปโคราชว่าซั่นไปหาพระป่า มาสร้างกุฏิสร้างศาลาว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเรากลับมาเบิ่งนำกันเนาะครับโค้งสุดท้ายเพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับวันที่สามว่าซั่น เพราะฉะนั้นเรากลับมาเบิ่งกันเนาะครับว่าปู่เราสิได้เน้นตัวใดครับ
ญาติย้อนเพราะว่า ลงไปหาพระป่า มันจะมี มี เพิ่นเป็นว่าง่ายๆคือเพิ่นเป็นโยมแต่ว่าเป็นญาติทั้งพ่อเอื้อนเพิ่นปูเพิ่นเพิ่นเป็นปูว่าง่ายๆเคยไปหาเพิ่นอยู่เดี๋ยวไปลงไปหาเพิ่น ไปชลบุรีแล้วก็ไป เอ่อ ก็ไป อัน โคราช
โคราช
อ่าโคราชก็มีญาติอยู่อยู่หัน
อืม แล้วปู
คนบ้านนี้ไปบวชอยู่หันเป็นเจ้าคณะตำบล
ครับผมจะมาง่ายบ่ล่ะบัดนี้
ก็วันที่สามผลยังเดียวได้มา
ปาดวันที่สามmunน่ะ
อืม
นี่ใช่ไหม
วันที่สามจึงจะได้มา
ปาดครับผมไปบุญไหนปู ไปบุญไหนครับผม
ฮะ
ไปบุญไหนครับ
ไปเมื่อแรงเนี่ย
มื้อแรกนี่
เมื่อแรงเดินทางรถตู้จะมารับเพราะว่าจองสู่รถตู้ไปแล้วตัว
อ๋อครับผม ครับผมปู
จองบัตรจองยังจองตัวรถตู้ สายไก่สายเน่าก็แรงนะ
ครับผม
อ่าตอนเมื่อแรงจะไป เพราะว่าเลขนั่นที่ได้มานั่น หาบ่ได้ดอก เลข เพื่อนมาบวงสรวง บวงสรวงนั่นปูดำเพราะว่า เขามาบวงสรวงเขาสำเร็จอีหยังหรอเขาได้ไป สอบนั่นสอบนี่เขาได้ผ่านเขานั้นผ่านนะ
ครับ
บาดนี้เขาก็เลยมาบวงสรวงบวงสรวงมือวันพระใหญ่นะ ก็เลยไปเฮ็ดจุดธูป
อ๋อ
สิบหกดอก ไหว้เจ้าที่เจ้าภูมิลูกขเทวดา อยู่ในวัดว่าอารามนี่ก็เลยบอกกล่าวไปบัด ว่า ให้งวดนี้ก็ขอให้สุขให้มาเด้อปู่เอ้ยให้ได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างแน่เพราะว่า จังไดจังไดก็ ซอยลูกซอยหลานเด้อตลอดกูดำเอ้ยตลอด มาก็มานิมิตให้ เขียนให้เลยตัวแดงจึงคืนหูเมียขึ้นมาย่านจำบ่ได้ก็ดูกว่าเขียนไปเลยนี่ มันคือเขากับความฝันเขากับตัวนี่เร่เรียกัน ฝันน่ะ
มันบ่ปู
มันสิหาได้สารบัญ
หกโตเลยบ่ปู่
หกตัว
หลายโตเดี๋ยวปู
มันสิหาหกตัววันที่หนึ่งไหม
โอ้ให้รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งปาดหกโตเลยนะ
หกตัวเลยแล้ววันที่หนึ่งมันสิหาสายละได้บ่นี่
ปาดครับผมหกโตครับผม
ได้ใบเดียว คนมือว่านนี่ก้อนนี่มือว่านนี่เขาสกล
ครับผม
สกลไปว่านอนไปว่าลิดไปพังคนแล้วก็ไปสว่าง
ครับ
บ่มียักหม่องเลย
อันใดปัวตัวใดปัว
ได้เมืองเดียว
ตัวไหนปู
โยมโยมเพิ่นซื้อให้
ตัวไหนอะ
โยมเพิ่นซื้อไว้นะของเพิ่นนั่นละ
ครับผม
ได้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
ได้คู่เดียวได้เลขตัวเดียวได้ โยมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ จ้ะล่ะ
ปู ปูครับ
นี่ ได้ใบเดียวนี่
โอ้
โอ้หกโต
เล่นไปเดียวหกโตแล้วครับผม หกศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าครับผมเนาะ
นั่นล่ะ
นี่ครับผม
ได้ใบเดียวเมื่อในเมืองกาฬสินธุ์มีใบเดียว ได้ใบเดียวนี่
ผมครับ
โยมมีกี่ใบมีใบเดียวปู่
อ๋อครับผม
ก็เลยได้ใบเดียว
ครับ
คันเถื่อกับเพิ่นจะมาหอดวัดเลย
ครับผมปู
นี่คือรางวัลที่หนึ่งหายากแต่ได้
มันมาปู
เนี่ยมันบ่มีบ่หลายใบสิบสองล้านจะจิตตกใสสองมันจะมีออกมามันจะมีสุดคือว่ามีสอง มีสุดสองใบพร้อมแม่นบ่
ครับผม
สิบสองล้านเนาะ
ครับ
มันแล้วก็มีสุดหกหกล้านใบใบหนึ่ง บ้านนี้มันที่ตกใส่ละบาด
จากแล้วปู
แต่ว่าส่วนมากก็ซ่อมมานี่ ตกจากทางภาคอีสานบ่อีสานเหนือกับอีสานตอนล่างนั่นบ่
แม่นครับผม ครับผม
ที่ต่างประเทศเคยซ่อมมาเลย ว่าหันพระบ่ถึงมกมุดอาหารบ่
ครับผมแม่นครับผม
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะตกมุดอาหารว่างั้นน่ะ
ครับสิบแปดล้านปูหมดก่อนสิบแปดครับผม
จังหวัดนี่ว่าหั่นนะ ว่าน่ะ
สิบแปดล้านครับผม
เออ
แล้วปู
วันนี้
หกโตนี่บอก
นี่ละรางวัลที่หนึ่งไปหาเลยบอก เอฟ ซีหาเลย
ป้า จะไปหาเสร็จแล้วปูต้องหกโต
นั่นล่ะมันบ่มีนั่นล่ะแล้วว่าก็อุกอังอยู่นี่ได้ใบเดียวนี่ที่ให้พระหัตถ์เห็นน่ะ
<laughs> ครับผมปูครับ ป้าจะไปหาใส่เนาะปูต้องหกโตเนาะ
ขันมาตัวนี้ละ
อันนี้หกโตนี่
ทางหลังมันพอได้อยู่แต่ว่าทางหน้ามันนี่มันมันหายาก
ปู ครับผม หกโตนี่ปูดำมาบอกกับปูนี่
ฮะ
ปูดำปูดำมาบอกกับตัวหกโตนี่
ผู้ดำผู้ดำไปเขียนให้เลยนี่หกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าห้วย มาเขียนให้จังชี้บาทนี่มันคือว่าผู้ก็ลงไปแล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นมาล่ะ
ครับผมครับ
มานี่เพิ่นให้หกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าคือมันจะเป็นเลขหน้าหรือจะเป็นเลขหลังหกศูนย์เก้าก็บ่ฮู้นะนะ
ครับผมปู
เพราะว่าเพิ่นให้เขียนให้หกตัวเลี่ยงกันเลย
อ๋อ
บาดนี้ก็เลยมาตื่นขึ้นมาก็เลยบอกโยมโทรหาโยมเลยโยมโยมไปหาเลขลอตเตอรี่ให้ผู้เนี่ยอันเสี่ยงดวงซะเลยลามันถึงแล้ววันที่หนึ่งมันเพิ่นเขียนให้ผู้ดำอยู่วัดนี่เราก็เลยบอกเขาไป เลยถามว่ามีจักใบนะโยมเบิดจังหวัดกาฬสินธุ์มีใบเดียวผู้ว่าท่านโอ้ย
<laughs> หายากปูต้องหกโตพุ่นน่ะจะไปหาไซ
มันก็หายากแล้วที่ตกใส่ระบาดนี่
แม่นครับผมต้องต้องหกโต
ก็เลยว่า หาให้แน่เด้อน้องเอ้ย ย่ำกินไล่ก็เอามาให้ปูน้ำแน่พุละใบก็ได้คันมีห้าใบก็เอาเบิดโลดเดี๋ยวที่ปูจะเอาเงินให้ดอก
ครับ ครับ
มันมันบ่มีมันไม่ใบเดียวนี่
อ๋อ
คันออกมาอีหลีนั่นที่ประมาณ <laughs>
ครับผม
หกล้าน
หกล้าน
เนี่ยผู้ก็จะได้เงินสร้างวัดพร้อมมานี่สร้างกุฏิพร้อม
มา หกโตที่ครับป้าครับผมนี่ครับผมปูวาครับผมเนาะ
ลองลองให้เอฟซีไปหาได้
ปูวาปูดำมาบอกหกโตครับผมหกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าครับผมเนาะ ล่างหาเก้าเม็ดเดียวครับผมนี่ครับ
มัน มันเป็นแบบว่า ประทับตา
ครับผมครับ
ส่วนลังอันมันจะบ่มีไหมลอตเตอรี่เห็นบ่ลังอันมันจะบ่มีอันนี้ซึ่งซื้ออยู่ร้านมังกรฟ้า
ครับผม
นี่ว่าประทับตามังกรฟ้า
ครับ
บ้านนี้ใบ ใบส้มผู้ซื้อน่ะมันบ่มีมังกรฟ้า มันที่มีแต่เป็นรูปคนแบบนี้
ครับผม แมนครับแมนปู
เนี่ย
โอ้
หาเก้าที่ปู
<laughs>
นี่ครับผมปูเอามันจะหาเก้าครับผมเนาะ อืม
เพราะว่ามันจะเป็นรูปมันจะเป็นรูปนี่เห็นบ่แดงๆนี่บ่รูปคน
ห้าเก้า ครับผมปู แมนแมนครับ
ตัวนี้ก็รูปคนคือกัน
ครับผม
แต่ว่าเขาจะบังคับตาไว้ร่างของเขาเนี่ยมังกรฟ้า
ครับผมแมน
อืม
อืม
แล้วว่าไปฟังโคนกับบ่มี
ครับผมปู
หาเก้านะ เห็น เมื่อว่าในเจตัวว่าสามใบเอาเบิดเลย อันนี้มันหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่หกใบ
ปู
หกเจ็ดแปดใบห้อย
ปู มันใจบ้างวันนี่
มั่นใจอันท่านผู้เอาเอาตะหาเก้าเห็นว่าหัน
ครับผมครับ
เก้าหาผู้บ่เอาเด้
อ๋อบอกก็หาเลย
ว่า
เอาตะ
คือวันหาเจ็ดเห็นว่า
ครับผมครับ
วันหาเจ็ดเนี่ยผู้มันจะหาเจ็ดเจ็ดหาผู้บ่เอา
ครับผม
บอกย่อมที่อยู่สงขลานี่มิตรห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดเห็นบ่ให้เบิ่งกันวะ
ครับผมปูแมนครับ
บ่มีเจ็ดหานั่นละมั่นใจแบบนั้นล่ะ
ครับ อืมหาเก่าครับผมเนาะปูมันใจหาเก่าครับผม
อันนี้ก็สองใบ อันนี้ก็สามใบนี่สามแล้วก็สี่ห้า หก เจ็ดใบ
เจ็ดใบครับผม
มั่นใจตัวนี้
หาเก่าที่ปู
เนี่ยห้าเก้า
จะไปหาซื้อไซมี่ป่ะมันนี่
โอ้ยมันบ่มีหรอลอตเตอรี่มันก็
ครับผม
หายากคือหยัง
อ๋อ ครับ
เลขลอยมาไล่ มันก็มาหามันมาล่ะ
แมนครับ
งวดนั้นมาหาออกห้าเจ็ดมันวะ
ครับผมแมน
ว่างันมาศูนย์ออกศูนย์สามงวดนั้นมาศูนย์ก็ออกศูนย์เจ็ดงวดมาแปดไปบนออกศูนย์แปดมานี่มาหา
ครับ ครับ อ๋อ มาหา
ก็เลยมั่นใจเลขลอยมาไล่
หาเก่าที่ปู หาเก่าครับผมปูมันใจแห้งครับผมเนาะ แต่ว่าปูไห้นะครับผมหกตัวนี่ครับผมนี่ ไปไปหาซื้อได้ครับผมเนาะ
อืมนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ลอยมาไล่งวดเห็นหาเจ็ดได้นี่
ครับผมปู
ได้ศูนย์ตัวเดียว
อืม
ศูนย์ตัวเดียวบาทนี่เอาตัวได้ได้เอาตัวได้ไว้ตัวได้อยู่ มันจะเป็นสามเหลี่ยม
ครับผมปู
นี่ตัวกลางเนี่ยออกเก้า ตัวนี้สี่เอาทิมหกเอาทิมเอาเจ็ดกับห้ายิ่งมาใส่ศูนย์ลอยมาไล่ตัวเดียวออก
ครับ
ศูนย์เจ็ดเห็นปะ
ครับผม
บาทนี้ศูนย์เจ็ดแล้วออกห้าออก อันนี้ห้าเจ็ดนี่ห้าเจ็ดนี่ออกห้าเจ็ดเห็นปะ
ครับ
บาทนี้ห้าเจ็ดนี่เขาจะตัดเจ็ดตัวนี้ก็ตัด ตัวนี้นั่น บวกกันได้หนึ่งวะนี่เจ็ดกับเป็นหนึ่งตัวนี้เจ็ดกับเป็นสี่สี่กับหนึ่งก็ตัดหนึ่งสี่เจ็ดตัดออกเอาไว้ตัวนี้เจ็ดเอาข้างนี้ไว้พอประกบสู่เขาใช้ห้าตัวนี้ออกห้าเจ็ดเห็นปะ
ครับผมปู
บาทนี้ เจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์เอาศูนย์ยิงใส่เจ็ดกับห้าออกศูนย์เจ็ด
อ๋อ
นี่ศูนย์สาม
ครับผมปู
เฮ็ดศูนย์เจ็ดดิ ตัวกลางนี่เอาทิมเนี่ย หกตัด เก้าก็ตัด หนึ่งก็ตัด ออกออกเหลือศูนย์ตัวเดียวลงตัวศูนย์ตัวเดียวยิ่งใส่ศูนย์กับสามกับห้าศูนย์สามศูนย์ห้าออกศูนย์สาม
อืมครับผม
บ้านนี้สามเนี่ยก็ตัด
ครับ
ตัวนี้ก็ตัดตัวนี้ก็ตัด ห้าศูนย์มาได้เป็นยังก็มาได้นั่นนี่กงกากบาท
อ๋อ
เหลือคู่เดียวมานี่
หาเก้าที่ปู
ห้าเก้าสังเกตเบิ้งมันเฮ็ดเลขต้องสังเกต ได้ห้าออกห้าเจ็ดหลักสิบมันปะ
ครับผม
ได้ศูนย์ออกศูนย์เจ็ดหลักสิบ
ครับ
ได้ศูนย์ออกศูนย์สามหลักสิบ
ครับ
ได้ห้าบาทนี่
ออกข้างเก้าอ่ะปู
ครับพี่น้องก็ก็สิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ มีปากกากับจดไว้เด้อครับเด้อส่วนตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปด รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าหกตัว ครับมีหกมีศูนย์มีเก้ามีห้ามีศูนย์มีเก้า บน ห้าเก้าล่างห้าเก้าเบไปกลับเอาอาจารย์เพิ่นว่า เรียกวิ่งก็วิ่งห้าวิ่งเก้าซื้อบนซื้อล่างเอาครับพี่น้อง ก็กราบขอบคุณขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องนะครับเด้อขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำรวยๆทั่วหน้าทั่วตากันครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม